มีอยู่มั้งเส้นหนักแน่นมีอยู่ป่ะ
ของท่านหนักแน่นก็คือของท่านหนักแน่น
<laughs> แต่แมสไหมครับ แมสเนี่ย
ท่านหนักแน่นนะไม่ใช่ของพ่อท่าน
เขาได้กระโดดนะมัน ใครไป
เจ๊คนอ่ะ
<laughs> ดีหลบลงหลุมทัน
นี่นอนนี่ก็ได้นี่นอนนี่ก็ได้เนี่ย นอนไงครูดาว นั่นตดใส่แล้วอ่ะ
นี่มีแต่ด้วยอ่ะโอ้มีแต่ใส่เลย
โอ้ยมีแต่ขี้เปอะเว้ย มีแต่ขี้ดินเว้ย
โอ้หินมาเรียง
ต้องเดินข้างบน นะกบ มีกบหรือเปล่า หากบหากบ
เขาเลิกกินกบแล้วเว้ยอย่าไปจับกบ เลิกกินกบแล้วเขาไปจับกบ
โอ้โหฮิปโปนั่ง
มีเต่าแล้ว
<laughs> นี่โปไว้นั่ง
นี่มาใหม่
โอ้ยแมวลงน้ำแล้ว
ไฟตัดแล้วไฟตัด
มาใหม่ครับ จะได้เรียงหินง่ายครับเลยเอามาลงไว้ก่อน
มาใหม่เรียงให้เป็นบ้าน
เต่าอยากแช่น้ำแล้ว
เดี๋ยวเอาแกน นี้
ตีบทำไมเรา
มือชอบไปโดน
เอาไปฝังไว้ตรงนั้นนะตัวนั้นน่ะ
เดี๋ยวออกครับ
เมื่อกี้เอาเพื่อนหนุนอันนี้แล้วก็
ว่าจะหนุน มันบ่ได้
ก้อนครับ
หมายถึงก้อนใหญ่
ไม่ได้แล้วครับเนี่ยครับก้อนใหญ่สุด
เนี่ยใหญ่สุดแล้วเหรอ
ก้อนใหญ่ที่เอามา
ต้นไม้เอามาใหม่
เอามาใหม่
เอาแค่โฟกลิฟต์มันใหญ่ตักมาไหวครับ
ไอ้ตรงนี้ก็จะปั้นเป็นซอกหิน ให้เด็กมุดหน่อยหนึ่ง
อ๋อเด็กมุดแล้วก็หาทางออกไม่เจอ
มาแล้วบิ๊กเต้ยบิ๊กเต้ย
เด็กมุดได้ตรงนี้
เด็กมุดแล้วหินแล้วก็ทับลงมา
บิ๊กเต้ย
<laughs> วางกับดักอะ เต่าอยากลงน้ำแล้วเนี่ย
ไอ้ก้อนใหญ่มันก็จะตั้งทื่อๆอย่างเงี้ยก้อนมีก้อนโดดๆอันหนึ่ง
โอ้ยก้อนนั้นเหมือนลูกสี่เหลี่ยมนะ
มีก้อนสูงโดดแล้วก้อน
แมวน้ำก็อยากลงน้ำแล้วเนี่ย
อันนี้จะเอาหินแกรนิตใส่ด้านนี้ครับท่าน
อันนี้หินแกรนิตเรียงเดินเรียบลำธารได้
ให้มันเข้ากัน ข้างเกิด
คณิตไม่เอาเครื่องขัด
ครับเดี๋ยวล้างครับล้างออกแล้วต้น
โอ้ยแมวน้ำตายแตก
เอาไม่ต้อง
ไส้ไหลแล้ว
ตูดแตกเลยตูดแตก
อันนี้ธรรมชาติแล้ว
โอ้
เดี๋ยวมันก็นี่ครับ
แล้วน้ำมันจะไหลจากข้างบนมายังไงอ่ะ
อ๋อมันก็มา
จะพี่ถามมากเลยเดี๋ยวเสร็จแล้วเห็น
นี่แล้วเขานี่แอ่งเนี่ยครับท่าน
ก็ตรงลานนี้ก็ไหลลงมาตามลานนี้เหมือนเดิมนะอ๋อ
ไหลมาตำลานเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะกัด เป็นบ่อให้เด็กเล่นใหญ่ๆตรงนี้
ข้างในมันก็จะไม่มีน้ำ
ปึ๊บ
มีครับ
มีด้วยเหรอ อ๋อไม่มีน้ำนะ เขาจะให้ไว้ทำกิจกรรมได้ ใครบินโดรนตะปุกเหรอตะปุกบินโดรน คณิตระวังแมงมดแดงนะหัวไปจิ้ม
นี่ฮะ
มันมีรังอยู่ข้างบน <laughs> รังหนึ่ง
อ๋อไม่มีครับ
อ๋อ ดูต้นมันดิมีรังมีมดอยู่
<laughs> นี่มันล้างแล้วครับ ไม่มีตัวแล้วครับ
เอาละ
ท่านคมคิด เปียมองตรงนี้ แล้วนนน่ะใคร
ไม้ล่ม
ไม้ร่มตรงโน้น
นู่นสุวรรณครับ
ไม้ล่มสุวรรณ
ไม้ลบ
ใครจะเสร็จก่อนกันนะ
โอ้ยอันนี้เสร็จก่อนอยู่แล้ว ไอ้ภูเขานี่อีกนาน
เอ้ย นั่นน่ะเล็กกับเพื่อนนั่นน่ะท่านคมคิดน่ะเล็กกับเพื่อน
คนเดียวด้วย
คันนี้เสร็จก่อนคันนี้แหละรามมาจากเขาเสร็จแล้ว
ถ้าเสร็จก็ต้องไปช่วยท่านคมคิดต่อ
เสร็จแล้วไปช่วยรุมกัน
เทพื้นระดับเดียวกัน
เอาจะเอาไว้ตรงนี้เหรอ
เฮ้ย
อ๋อยกหลบมาหลบ
แต่ไว้ทำไมเรา
ยกมาหลบทำงานนี่เฉย
เต่ามันอยากเล่นน้ำเนี่ยมันมาแล้ว
เราไปนอน พอเสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาหาที่บนอยู่
ก็ว่าไว้ให้เด็กขี่ในน้ำ
เต่าไม่ใช
เอาลงน้ำก็ได้นะ
ขวา
่สัตว์น้ำมันหายใจในน้ำไม่ได้
ขวางทางเปล่า
เต่า
ไม่ชอบหรอก ถ้างั้นมาอยู่เนี่ย ไป
รอจากศาล
งามดีมากก็มาอยู่นี่มันจะไม่ได้เหรอ
ตัวอยู่โน่นค่ะ
นะ
ตัวบ้าน
เอาสว่าง
ที่ศิษย์เก่า
ฮิปโปขึ้นบกมาหมดแล้ว
ตูดแตกแล้วฮิปโป
ไม่ยอมใจเสมออีกแล้ว
ใสเสมอเจออีกแล้ว <laughs> เป็นโชคดีของใสเสมอเจอหลวงปู่2 วันติด <laughs> ไปกินอะไรมาใสเสมอ
อาบน้ำมาค่ะ
เอ้ยอาบน้ำไปหมด 3 ตุ่ม
อาบน้ำ
เราได้อยู่ใกล้หลวงปู่นะเนี่ยเดินมาเจอบ่อยมาก
ไม่ต้องไปไหนแล้วเนี่ย
อาบน้ำไปเรียนค่ะ รู้สึกว่าภูเขาสูงขึ้นหน่อยแล้วนะคะ
อ้าวเจอพุทธอีกแล้ว <laughs> ไม่ต้อง
สองวันนี้เจ
กราบบนกราบหลายทีแล้ว
อกันบ่อยสองวัน
กราบอีกทีหนึ่ง
เอาหินขึ้นมาเตินบนดินเมื่อวาน ครั้งที่สอง
โอ้เริ่มเป็นภูเขาแล้วเอาหินมาเรียง
ไหน
นั่นไงฮะ
เอาพวกแถวอะไรกัน
อันนี้เขาเรียกว่าที่ราบสูงครับ <laughs>
เหมือนทางขึ้นในนั้นเลยค่ะ
เหมือนไอ้ภูกระดึงไงฮะเป็นที่ราบสูง
เดี๋ยวก็เอาดินมาโปะ
ลำตะคองอ่ะถนนของลำตะ
เดี๋ยวเขาเอาดินมาโปะ ดินโปะแล้วก็ เอาหินใส่เข้าไปอีกแล้วก็เอาดินโปะแล้วหินใส่เข้าไปอีก
เสร็จแล้วก็ขุดออกแล้วก็ถมใหม่
ร้อยมาอะไร ไว้ทอง
เสร็จแล้วก็เอาดินถมเข้าไป อ้าวเขาไปไหนเนาะ
ก็จะไปดำ
ดำ
ไปดำน่าจะเร็วกว่า
ไปดำตรงนี้ไปดำที่ไหน
เพราะธรรมดาจะขุดแล้วก็เหวี่ยงขึ้นไปขุดแล้วเหวี่ยงขึ้นไปอันนี้ขุดแล้วก็เข้าแล้วก็ไปดำ
ใช่ ใช่
ยังไม่เข้าค่ายเลย
เข้าค่ายวันไหนอ่ะ พฤศจิกา ผัดสอง ผัดสอง
แม็คบุ๊คเครื่องนี้ ไม่มีข้อมูลอะไร
เป็นไงบ้าง
เลย
รถยิงได้ ยิงได้อยู่
สามารถใช้ได้ตามสะดวก
ขึ้นไป
ใช้การงานให้ท่านลั่นขวาเลย
มาหน่อย
ก็ได้
ช่องซ้าย
สามารถ
มาหน่อย
ซิงค์ข้อมูลในมือถือแอนดรอยด์ได้
ไปไหนหน่อย
มาเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
เหรอ
โดยใช้
มีอะไรกันนะ
ฮะ
พักที่นี่เหรอ
โปรแกรม Android Transfer
ขี่รถออกกำลังกายกัน
โอ
เย็น้มากเลยค่ะ
นี่ออกกำลังกายก็นี่ นี่ตอนเด็ก
เอ๊ะวันนี้ไม่เห็นใส่หมวก
ทั้งวัน ทั้งวัน
เดี๋ยวจะส่ง
หมวก ใส่หมวกเลยไม่ยิ่งเหมือนใหญ่เลยแฮร์รี่พอตเตอร์
เอาไหนเนี่ย เอาไหน
เอาไม่มีกระดุมมันสักเม็ดนึงท่าน
ขี่ไม่กวาดที่เหาะเลย
ใช้เข็มกัดกัดไว้ท่าน
เอาไว้ก่อนมาขี่แล้วเหาะเลย
ท่านหายแล้วค่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
ภาษาท่านไหนบอกว่าเทวนิยมนี่ไงคะหายเรียบร้อยแล้วยุบแล้วอธิษฐานถึงพ่อ
โอ้
โอ้ยขลังจริงๆ
ขามันแพง
หาไม่ถูกนะเนี่ย
มันก็มาเป็นทุนนิยมดีขามันแพงอ่ะขายถูกดิ
รู้สึกจะเป็นโมสัก
ใบแดงมะค่า มะค่าเอาใบแดงนะ
ไปเรื่อยผลิต
หญ้าแดง นะ ที่เลื่อยเหรอ อืม
จิบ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 
เสียปีดเดียว มีปีดเดียว เอาเจ็บจับเจ็บ
เสียงดังเสียงดัง โน่นจะโน่นก็ดังทางโน้น
เล็กดีรสโต
อืม
อะไรเมื่อก่อนมีโฆษณาลูกอม
โฆษณานะอย่าอม
พาดิฟินซี
อมเล็กดีรสโต
พาดิฟินซีที่ชื่อเรียกยากนะแต่ก็เปลี่ยนเขาให้ไอเนี่ยเล็กดีแล้วโตแล้วคนนี้จำได้ เล็กดีแล้วโต อ่า
โอ้ยดอกแครไม่มีใครเก็บไปกินเกลื่อนเลยเว้ย
เน่าเจ้าค่ะ
เน่าหมด
อืม
เน่าหมด โอ้ยของมันเหลือเฟือเนาะ ไม่รู้จะว่ายังไง บรรลาดเนี่ยโอ้ บรรลาดเอ้ยอุดมสมบูรณ์จริงเอ้ย
สมบูรณ์ แก้ว
มันสำปะหลังอะไรพวกนี้ มันด่างก็แพงดิ
เดี๋ยวนี้ตระกูลด่างแล้วรู้สึกราคาตกแล้วนะ
เยอะ ด่างทั้งนั้นเลย
โอ้ย
บอกว่าพวกที่สั่งเยอะ
เลิก เลิกฮิตแล้วเหรอ
มันก็บ้าๆบอๆกันไปเป็นงวด
นี่เป็นพักๆกันนะ
ไปหาใหม่หาของใหม่
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เสียบยอดทำอะไรต่อกันมันก็ได้นะในราคาตก
ไปนอนต่อ
<laughs>